ครั้งแรกจะว่าไปหาหาคนไม่เจอ
ตามหาผู้บาดเจ็บ ผู้บาดเจ็บไปไหนแล้วตอนนี้
ทะเบียนอะไร
ลงตอนไหนไม่รู้แต่ว่ารับแจ้ง
ทะเบียน หนึ่งจหนึ่งห้าเจ็ดเก้า
ตอนนี้
กรุงเทพมหานครลงไปถ่าย
ถ่ายแล้ว เออถ่ายอีกก็ได้
เข้ากลางวันบ่อีก
ผมเข้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อ้าว
แต่ว่าการลำบาก
ตามหาครับคนเจ็บหายไปไหนครับ ตอนนี้รับแจ้งให้มาดู
เขาเขาให้ใช้คันนี้คันเดียวเหรอ
ใช่
ให้มาตรวจสอบ
เอาแล้วไททัน
ไททันก็อีกเวรเบอร์สองไงพี่ก็เป็นเวรพรุ่งนี้ไง ผมออกพรุ่งนี้แปดโมงผมเข้าวันนี้แปดโมงออกพรุ่งนี้แปดโมง
อ๋อ เห็นรถเยอะแยะทำไมเขาไม่ปล่อยรถวะ
ผมขับ
มันไม่มีคนขับหรือยังไง
ผมขับคันนี้กับรถตู้
นี่นะคะ น่าจะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้งดูรอย ดูรอยนะคะ รอย เอา ว่าไปไหนไม่เห็นเลยค่ะ
ให้คนไปรับมารับไปแล้ว อ๋อรถน้องผมเอง
น้องเหรอ
ไอ้นี่ก็ยังเปิดไว้อยู่เหรอ
แกแจ้งว่ารถน้องแก
อะไรเปิดอะไรนะ
ไปดีเหรอ
รถน้องคนนี้
ใช่ไหม เปิดอยู่น่ะนะ
ไหน
นี่ เจ้าของรถหายขณะนี้
พี่จะไม่ใส่เอาเสาไฟนี่สิ พี่จะไม่ใส่เอาเสานี่นะ พี่วินอยู่ตรงนั้น